บันทึกในทูตอน ประเพณีสารทจีน วันไหว้บรรพบุรุษของลูกหลานชาวกะทู้ วันสารทจีน หรือประเพณีสารทจีน มีชื่อเรียกภาษาจีนฮกเกี้ยนว่า ชิดโง้ยปั่ว เป็นวันที่ลูกหลานชาวจีนจะเซ่นไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ถือเป็นคุณธรรมข้อสำคัญในคติความเชื่อของจีน ซึ่งชาวจีนโบราณมีความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณหลากหลายด้าน โดยมีความเชื่อว่าวันหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดเป็นวันเปิดยมโลก เพื่อให้เหล่าวิญญาณทั้งหลายออกมารับการเซ่นสังเวยบนโลกมนุษย์เป็นเวลาหนึ่งเดือน และเมื่อถึงวันที่สามสิบค่ำเดือนเจ็ดเป็นวันปิดประตูยมโลก วิญญาณทั้งหลายที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด จะต้องกลับสู่ยมโลกเช่นเดิม โดยในวันสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดจะมีการจัดพิธีเซ่นไหว้วิญญาณบรรพบุรุษและผีไม่มีญาติ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและวงศ์ตระกูล
สารทจีนเนี่ยเป็นความเชื่อเรื่องผี ของคนจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเพราะฉะนั้นพอเดือนเจ็ดหนึ่งค่ำประตูผีประตูนรกเนี่ยเปิดให้ผี ทั้งหลายเนี่ยมาท่องบนโลกมนุษย์ในขณะเดียวกันพอวันสามสิบค่ำประตูนรกก็ปิดไอ้พวกนี้ต้องกลับลงไปที่เดิมทีนี้ช่วงที่ว่ามาท่องอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยผีพวกนี้เนี่ยจีนโบราณเนี่ยกลัวมากดุร้ายด้วยทำร้ายคนแย่งอาหารคนโบราณเขาเลยเอาของเซ่นไหว้ตามริมถนนบ้างริมแม่น้ำบ้างตามทางแยกต่างๆบ้างเพื่อว่าพอมีกินไม่ต้องมาทำร้ายคนไม่ต้องมาแย่งอาหารคนนั่นคือความเชื่อดั้งเดิมเลยเพราะฉะนั้นวันสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดชาวจีนก็เลยจัดพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษเขาก็เลยเรียกว่าวันสารทจีนทีนี้สารทจีนทำไมใช้คำว่าสารทจีนเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับศาสตร์ไทยใกล้กับศาสตร์ของไทยศาสตร์ไทยก็คือเดือนสิบอ่ะภาษาถิ่นก็เรียกเดือนสิบพออยู่ใกล้กันเนี่ยศาสตร์จีนกับศาสตร์ไทยมีวัตถุประสงค์ในพิธีกรรมเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยวันสารทจีนก็เซ่นไหว้บรรพบุรุษอันนี้ของจีน ทีนี้ของไทยก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เปตชนให้พวกเปรตทั้งหลายเนี่ยก็คล้ายๆกันแทบจะเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็เลยใช้คำว่าสารทจีนทีนี้เผอิญสารทจีนเนี่ยมันอยู่กลางเดือนเจ็ดกลางเดือนเจ็ดมันก็เลยมีคำอยู่คำหนึ่งว่าเดือนเจ็ดเขาเรียกชิดโง้ยครึ่งเดือนเขาเรียกปัววันนี้คนจีนจริงๆแล้วเขาจะเรียกว่าชิดโง้ยปัวก็คือการไหว้ในเดือนเจ็ดนั่นเองทีนี้การไหว้เดือนเจ็ดเนี่ยก็ทำกันต่อเนื่องมาตามความเชื่อที่ว่าลัทธิของจื้อสอนไว้นะเมื่อพุทธศาสนาเข้าแพร่หลายในจีนเนี่ยความกลัว ความรังเกียจความดุร้ายของผีเหล่านั้นนะพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้รู้จักเมตตากรุณาคนจีนก็ปรับความเชื่อเหล่านั้นนะว่าเออผีนี้มันไม่ได้เป็นตามที่คิดนะเป็นพวกน่าสงสารก็เลยเรียกชื่อใหม่แทนที่จะเรียกว่าลี่ก็เรียกไว้ว่าโฮยตีโฮยตีก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็พี่น้องที่ดีนับถือเป็นเหมือนพี่น้องกันเลยเพราะเวลาจัดพิธีไหว้เขาก็จะไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้โฮยตีไปด้วยนี่คือที่มาของศาสตร์จีนในวันนี้ศาสตร์จีนเนี่ยคนกระทู้เนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากคนจีนในยุคก่อนใช่ไหมแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นะแต่ว่ารูปแบบอาจจะผิดแผกออกไปบ้างตามความเปลี่ยนแปลงของสังคมนะถามว่าเวลาไหว้เนี่ยเขาไหว้สามช่วงช่วงแรกช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเขาจะไหว้เทพประจำบ้านมันแท่นบูชานั่นนะแน่นอนต้องมีเครื่องไหว้ก็คือธูปเทียนแล้วก็น้ำชาขณะเดียวกันก็เนื่องจากว่าเป็นวันพระด้วยนะก็เลยมีผลไม้เพิ่มขึ้นมาผลไม้คืออะไรบ้างผลไม้มงคลสื่อความหมายถึงการเป็นมงคลโดยทั่วไปที่เขาใช้ก็คือกล้วยข้าวบีเจลนะแล้วก็สับปะรดอองหลายแล้วก็ส้มกำพอเวลาเราเรียกอ่ะเราก็จะเรียกว่าเจ้าองหลายกำก็หมายความว่าเชิญให้โชคลาภเข้ามาและกล่าวคำขอบคุณนี่คือไหว้อันดับแรกไหว้เทพช่วงต่อไปเนี่ยช่วงที่สองคราวนี้ไหว้บรรพบุรุษเพราะว่าถือว่าวันนี้บรรพบุรุษจะมาเยี่ยมครอบครัวไงก็จัดอาหารไหว้ลูกสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำอาหารประเภทที่ว่าสื่อความหมายดีๆเช่นหมู หมูเป็นเนื้อเป็นชิ้นเลย สื่อความหมายถึงอุดมสมบูรณ์ไงเป็ดเป็นตัวเลยความสามารถไก่เนี่ยความความขยันแล้วนอกจากนั้นก็มีพวกอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลานี่สื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ด้วยมีความหมายที่ดีต่อของครอบครัวเขาทั้งนั้นแหละนะทีนี้เขาไม่ได้ไหว้แต่ว่าอาหารคาวอย่างเดียวนะมันยังมีอาหารไอ้พวกขนมหวานเช่นไอ้แน่นอนละมันอ่างกูฮดก้อยนี่มันมันต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ผลไม้ทีนี้ผลไม้เนี่ยก็ไหว้ได้หลายชนิดแต่ว่าไอ้สามชนิดหลักนั่นนะต้องมีอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเพิ่มส้มโอ ส้มโออิวอิวหรืออูที่แปลว่ามี เออแล้วก็แตงโมซีกัวกัวเนี่ยได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคุณนาง แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลนี่เป็นโกเป็นโกไปพ้องกับเป็นอานแปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขไงแล้วก็องุ่นองุ่นนี่โปโตโปโตไปพ้องพ้องกับโปปีแปลว่าคุ้มครอง แล้วก็ ทับทิมทับทิมสื่อความหมายว่า เออมีมาเยอะมีลูกหลานเยอะวงตระกูลมั่นคงอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะ ความพร้อมของเราอย่างไหนหรือลำไยลำไยเลงเง่งเลงเง่งแปลว่าตามังกรนะนั่นแสดงว่ามีพลัง แล้วลำไยผมมัดเป็นช่อเป็นการ รวมกันด้วยแล้วให้มีพลังไหว้บรรพบุรุษนี่เขาจะไหว้หลังเก้าโมงแล้วนะเวลานะแล้วก็ไปไหว้จนเสร็จใหญ่เกินเที่ยงเสร็จแล้วก็เผากระดาษเงินกระดาษเงินนะอ่าอันนี้มันมันคนละอย่างแล้ว ทีนี้ต่อไปก็เป็นช่วงบ่ายเป็นการไหว้โฮเยตีที่เล่าให้ฟังนั่นแหละของที่ไหว้ก็คล้ายๆกับไหว้บรรพบุรุษแต่อาจจะมีปริมาณน้อยกว่าและก็ที่แตกต่างก็คือทุกอย่างบนโต๊ะบนที่จัดไหว้จะต้องมีปักธูปไว้หนึ่งเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มเสมอเลยสื่อความหมายถึงว่าเชื้อเชิญเชื้อเชิญมาให้เข้ามามารับของเซ่นไหว้นี้แหละถ้าไหว้เสร็จก็จุดเผากระดาษเงินเหมือนกันทีนี้รูปแบบของอาหารรูปแบบของอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนมาพอยุคต่อมานี่บางบ้านก็ยังมีไก่เป็นตัวนะบางบ้านก็ยังมีเป็ดเป็นตัวแต่มาช่วงหลังนี่นิยมทำเป็นอาหารที่บรรพบุรุษชอบแล้วก็เสียชีวิตไปเช่นหมูก็ทำเป็นหมูฮ้องไก่ก็ทำเป็นแกงไก่อะไรทำนองนี้แล้วก็นอกจากนี้ก็เอาพวกอาหารทะเลมาทำเป็นแกงจืดก็เรียกทึ่งอ่ะแล้วก็มาผัดกับผักอะไรพวกนี้มันมันก็รูปแบบก็เปลี่ยนไปแต่ของพวกนี้ยังมีเหมือนเดิมแต่รูปแบบของอาหารเปลี่ยนไปแทนที่ว่าจะเป็นหมูต้มเป็นชิ้นไก่เป็นตัวอะไรเนี่ยก็ปรับไปแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ คือข้อห้ามนี่มันมาจากการที่เขาถือตั้งแต่ยุคก่อนไงว่าถนนหนทางเนี่ยคือเส้นทางผีเพราะฉะนั้นเขาห้ามเดินทางโดยไม่จำเป็นแม่น้ำไม่ให้อาบน้ำไม่ให้ว่ายน้ำกลางค่ำกลางคืนห้ามงานมงคลต่างๆงานมงคลไม่ว่าจะงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ย้ายบ้านทำธุรกิจใหม่อะไรเนี่ยห้ามทั้งสิ้นเลย
ประเพณีสารทจีน นอกจากจะเป็นประเพณีที่ลูกหลานชาวกะทู้จะได้แสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ยังเป็นประเพณีที่ทุกคนในครอบครัว จะร่วมกันทำบุญทำทานให้กับบุคคลในครอบครัวที่ได้ล่วงลับไปแล้ว และยังถือเป็นวันที่ทุกคนจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อสานความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกันมากขึ้น